สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เอาเมนู ป่นทูน่าใส่เห็ดนางฟ้ามาฝากนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นป่นทูน่าของเรานะคะ ก็จะมี หอมพริกกระเทียมคั่วโขลกรวมกัน แล้วก็ใส่ทูน่าลงไปใส่ เห็ดนางฟ้าที่ต้มลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำมะขามเปียกกับ น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เพื่อนๆก็จะออกมา เป็นแบบนี้นะคะ เรา เติมต้นหอมซอยลงไปเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็หอมค่ะ นี่ค่ะก็เป็น ป่นทูน่าใส่เห็ดนางฟ้าของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ แล้วเราก็จะมี นี่ค่ะ ก็เป็นผักลวกนะคะเพื่อนๆผักลวกก็จะมีนี่ค่ะ กะหล่ำพวงนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีลวกนะคะ วันนี้ก็จะมีสอง อย่างนี้นะคะเป็น ผักลวกของเรานะคะ แล้วนี่ค่ะก็เป็น ไข่ทอดไข่เจียวนั่นเองนะคะก็ จะมีไข่สี่ฟองนะคะ แล้วก็ ต้นหอมซอยใส่แล้วก็ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปก็จะเป็น ไข่เจียว หรือว่าไข่ทอดของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ป่นทูน่าใส่เห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็นี่ ผักลวกก็จะเป็น ผักกะหล่ำพวงกับกะหล่ำปลีนะคะแล้วก็จะเป็นนี่ก็เป็นไข่เจียวหรือไข่ทอดนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน วันนี้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็เอาเมนู ที่ทานแล้วไม่เบื่อกินแล้วไม่เบื่อมาฝากทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาค่ะมาทานข้าวกันค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน